สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวยางพารานะคะ ก็คือราคายางพาราประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มีทั้งเพิ่มขึ้นและก็ลดลงนะคะสำหรับราคายางค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่น้ำยางสดนะคะ ณ หน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบแปดบาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูที่ ราคากลาง เปิดตลาดนะคะ ของยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางจะอยู่ที่ สี่สิบแปดบาท หกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคากลาง ห้าสิบบาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม และก็ยางก้อนถ้วยนะคะ ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางจะอยู่ที่ สี่สิบสองบาท เก้าสิบสาม สตางค์ค่ะ วันนี้นะคะก็มีการปรับเพิ่มขึ้นและก็มีการปรับลดลงนิดหน่อยนะคะสำหรับราคากลางของยางพาราแต่ละชนิดนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ สั้นๆง่ายๆเข้าใจนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา ก็ขอให้ขอเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยนะคะ ก็คือกรีดยางไม่ได้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ